อะไรมั่ง อะไรมั่ง มีอะไร
ตาตา
อ๋อ rabbit เหรอ
ดาบิ
มีอะไรอีก นี่
มีมี
เหมียว black เหรอ black cat เหรอ
จีแบ็ค
black cat ใช่ไหม
เอ๋
อันนี้ตัวนี้อะไร
แต่
ตัวนี้อะไร
ง่ายนะ
black cat ไหม
ใช่พี่ก็ใช้ตัดมุมเล็กอะไรเงี้ย ก็ใช้ง่ายอยู่
เดี๋ยวไปดูกัน นู่นเหมียวเหมียวมีเหมียวเต็มเลยนะ
เออต้องค่อยๆแค่ว่าเราค่อยๆตัดเข้าไปทีละหน่อย
อันอัน อัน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 
นั่นแหละ นะหายเลยเคยเป็นค่ะซื้อไปใช้ได้เลย
ตาที่ตาที่
ค่อยๆตัดเข้าไป
ตาที่
ทีละนิดทีละนิด
มีปอ ลอยนี่
ได้เลยลูก
ไปดูดิไปดูดิไปหาที่แม่ดูดิมีหลายตัวเลยนน โลมาก็มีนน
ไหน นี่นี่ตัวอะไรเนี่ย ไดโนเสาร์
เจ้าเจ้า
ไดโนเสาร์โอ้ แล้วมีอะไรอีกมีนี่เพนกวิน เพนกวิน เพนกวิน อันนี้อะไร นี่ lion หรือเปล่านี่ ดูสิ มีแผงตรงรอบๆคอด้วย lion สิงโต ไปเจออะไรมาอีกลูก น้องไปเจออะไรมาอีกคะ
นี่ลงไปนี่นี่ตรงนี้ black cat อยู่ตรงนี้ black cat เห็นไหม นี่อะไร black cat ไหมตัวนี้
อ๋อมี
black cat ไหม
มีเหมียวเหมียวด้วยเหรอ
ฮะ
เมีย
เหมียวเหมียว black cat เหรอคะ
เออ
อ๋อมีช้างด้วย elephant นี่ไงมีงวงเห็นไหม งวง
ตาคนตัน
เออ แม็กเลื่อนลงมาแล้วมามาขยับ แม่ขยับให้หน่อย
ดูเยอะ
ค่ะค่ะไหนลูกเจี๊ยบไหนลูกเจี๊ยบ ไหนลูกเจี๊ยบอ่ะแม่ขยับให้ก่อนขยับให้ก่อนขยับให้ก่อนแล้วเดี๋ยวดูต่อไหนลูกเจี๊ยบไหนลูกเจี๊ยบ
ไหนดูดิดูดิ
อ๋อลูกเจี๊ยบลูกลูกนี้เหรอ
ไหน
นี่มันเป็ดเหลืองหรือลูกเจี๊ยบเนี่ย
โอ้โห ลูกเจี๊ยบเหรอ
เป็ดเหลืองมันเป็นนกจ้า
อยู่ไหน ไหน
มังกี้หรือเปล่า
ตัวไหนสวยชี้ดิตัวไหนสวยชี้ดิ ทำไม ตัวไหนสวย คล้ายๆเลยนะ คล้ายๆที่ยายน้อยให้เลยเนาะ เออ
ก้มดู ก้มดู
มีอีกไหมมีอีกไหม
อะไรอ่ะลูก
มีไหม
อะไรอยู่ข้างล่าง
ตัวนั้นมันหลบอยู่ข้างในอะไรตัวที่หลบอยู่ข้างในคืออะไร
อะไรหลบอยู่ข้างล่างนั่นน่ะ
อะไรไปดูดิใกล้ๆดิ ดูใกล้ๆได้ไหม
นี่ มีเต้าเต่าด้วยนะเธอเธอเต้าเต่าอ่ะ แม่เห็นแล้วน้องเห็นหรือยังเต้าเต่าอยู่ไหน
อันไหนสวยอันไหนสวย ดูสิอันไหนสวย
กังหันหมุน
กังหันหมุนกังหันหมุน
กังหันหมุน อ๋อมันเป็นร่มลูกอ๋อเหมือนกังหันเหรอคะ
อืม
มันดูเหมือนกังหันเหรอคะ มันเป็นร่มร่ม umbrella
อืม
เด็กบอดเหรอ่ะ ก็มองบอดใหญ่เลย เนาะ อ่ะมองบอดมองบอดตื่นเต้นว่ามันไปได้ยังไง เด็กบอดเหรอ ละลานตามาก เอาอะไรดีคะ
อันนี้เอาวันนี้
เอาอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้
เอาอันนี้คืออะไรคะ เป็ดเหลือง <laughs> เป็ดเหลืองเหรอดักดักเหรอ
วันนี้
เอานี่เลยเหรอ
คะ
มีตั้งเยอะดูก่อนที่เอาไหนดี
ดูก่อน ดูก่อน ดูก่อนเลือกก่อน
มีเยอะเลยดูตัดสินก็ค่อยตัดสินใจอย่าเพิ่งรีบ
เลือกก่อน
เอาไหมนี่ตัวนี้ก็ดักดักป่ะ นี่ไงโอ้โห
ไม่ใช่ดักดักแล้ว มีตัวอะไร อ๋อ
เฮ้ย
เอาแบบไหนไม่ว่า นี่แบบนี้มันมีหูด้วยเอาไม่เอามันหมุนไม่ได้
ดูดิ
อ่า
แม่ดูดิ
เอาแม่ดูชิแม่ดูชิ มันใช่ช้างดัมโบ้หรือเปล่าคะ
บอก
ใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวไปเช็คราคากี่บาท
เอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่า
เอาไหม
เอาไปให้พี่เขาเช็คราคาให้หน่อยนะคะ ไปดูก่อน ไปดูก่อน แล้วก็ดูซิ สนใจอะไรอย่างอื่นไหมน้องไปดูซิแล้วค่ะลูก
ใช่มี นี่แบบนี้ต้องเอาไปสูบเองสูบกับอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
เรามีที่ เอาไหนเอาลูกไหนเอาลูกไหนเอาลูกไหน ไปเอาลูกไหน
ไหนแม่ดูให้ ดัมโบ้ก็น่ารัก น่าจะใช่ดัมโบ้ เอาไหมคะ ตัวนี้เอาไหมคะ เดี๋ยวให้พี่เขาเช็คราคาให้ แล้วก็น้องจะดูอะไรอีกไหมลูก ไหนดูซิมีอะไรอีกเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ มีถังด้วย อ๋อ
ไหนพ่อดูดิไหนไปหยิบมาให้พ่อดูดิ
มันใส่กับกองทรายใช่ไหมให้พ่อดูหน่อยสิคะ
พ่อไป
มันเล่นกับกองทรายใช่ไหม
ไหน นี่เหรอ เอาไหมเนี่ยเอาด้วยเหรอ
เอาด้วยเอาด้วย
เหรอ เอาด้วยเหรอ
เอาด้วย
เฮ้ยอ่ะ
ตัวนี้
เอาพ่อถือพ่อถือ อันนี้เอาเหรอ
บอกเด็กบอก
อ๋อ อันนี้เป็นรถเลย เป็นบีเซ็ต
เจ๊ เจ๊
มีอะไรอีกไหนดูสิคะ ได้กี่อย่าง เยอะเลย อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย
ที่ไหน
อันนี้ด้วย ไม่ช่วยถือนะคะ ไม่ช่วยถือไหม ไม่ช่วยถือไหมไดโนเสาร์อีกไป
นี้
เยอะเลย เยอะเลยเดี๋ยวหล่นไป ไปไม่ช่วยถือไปจ่ายตังค์พี่กัน ไปจ่ายตังค์พี่กัน
เราที่กัน
ไป